ครับผม โยโย่รีวิววิธีหมานนะ มันผมไม่ค่อยหมานนะส่วนมากนะ เพราะว่ามันทำยาก อันนี้แช่ไว้ 1 คืนครับ ตัดหัวครับ เดี๋ยวส่งนี้นะครับ นี่หัวมัน ดูหัวมันนะครับ แล้วก็เราหากรรไกรหรือว่าที่ตัดเล็บนะครับ มาตัดหัวมันออกนะครับผม ผมมันตัดยาก ผมมันไม่พอเองนะ เนี่ย ถ้าให้เขียวๆ รอนะครับ เวอร์ชันภาษากลาง แช่น้ำไว้ 1 คืน แล้วก็ตัดหัวมันนะครับ ท้ายมัน อันนี้หัวมันนะครับผม หัวมัน อันนี้หัว อันนี้ท้ายนะครับ คือตัดปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับคนในเมืองใช้เช็ดชู่ก็ได้ หรือว่าผ้าขนหนูเล็กๆ นะครับ แล้วเราก็เอามาแล้วเนี่ย ตั้งไว้ ปิดอีกชั้นหนึ่งให้หนาๆ นะครับ อันนี้คือทดสอบให้ดูนะครับ จริงแล้วมันใช้เช็ดชู่เยอะกว่านี้ แล้วก็พรมน้ำนะครับ ทำไว้ประมาณ 3-4 คืน ไม่เกิน 4 คืน แตกหน่อออกมา ลองดูครับ ลองดู